สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับช่อง The Game Social นะครับ วันนี้จะมาเล่น ROV นะครับ มาวันนี้จะมาพากย์ มาพากย์สนุกสนุกนะครับ
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ตอนนี้เจอศัตรูข้างหน้าครับ จะเข้าบวกไหมเข้าไปบวกครับ เจอมอทอสครับตัวนี้ตัวเก่งผมในอดีตครับ เล่นประจำนะครับตัวนี้ ผมจะฆ่าตัวเก่งได้ไหมมอทอสครับมอทอส มอทอด มอทอดมอทอดครับ อือหือมอทอดไร้น้ำมันกลับฐานตัวเองไปแล้ว เลือดหายใครๆก็กลับฐานเขาผมก็ไม่อยู่หรอก
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วกลับมาแล้ว
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
กลับมาแล้วผมก็ใส่เข้าไปตัวลอยไปตัวลอยไปกลับเข้าฐานเนี่ยโอ้โหขอไม่อยากตามนะเพราะว่า ไม่อยากเสียเลือดครับ จอนี้ดูเชิงก่อนครับดูเชิงก่อน ผมเลือกเข้าใส่ไปครับแต่ ดันเสียเลือดก่อนผมเลยเลือกออกมาแทนครับโดนอีกแล้วครับผมโอ้โห เลือดเกือบหมดตัวครับ จังหวะนี้ ลังเลว่าจะเข้าไปดีไหมเพราะเลือดเหลือน้อยครับ เข้าหลังครับเข้าหลัง เลือดเอาไงเลือด โอ้โหเลือดเหลือน้อยครับ โอ้ยครับจังหวะนี้เข้ามาแล้วผมเลือดเหลือน้อยมากครับจะรอดไหม ปุ๊บปุ๊บโอ้มันใส่มาทีโอ้โหไม่รอดครับ
คุณคุณ
ด้วยความที่เลือดผมเหลือน้อยด้วยไงมัน ห่างกันเกินไป เอาใหม่เอาใหม่
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
Have appeared.
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
มาครับจังหวะนี้เอาไงเจอหม้อทอดครับเข้าไปครับ ปั๊บ เข้าไปจังหวะนี้ฟันหน่อยฟันเปิดอันติเข้าไปครับ ปั๊มระเบิดพุ่งเข้าไป พุ่งเรียบร้อยตายครับ หม้อทอดไปเร็ว ฟันจังหวะนี้โอ้โหลูกน้องตายก่อน
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
จังหวะนี้ก็ฟันลูกน้องไปครับ
ทะลวง
เข้าฐานครับจังหวะนี้ได้เข้าฐาน หม้อทอดมาพอดีครับโอ้โหขัดจังหวะมากครับ โดนอีกแล้วครับ โดนป้อมศัตรูกำจัดเลือดอีกแล้ว พุ่งเข้าไปแล้วใส่ skill ไปปั๊มปั๊มปั๊มฟัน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 นั่นหนีแล้ว เปิดเข้าไป ulti เข้าปั๊มระเบิดฟัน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  เอาไงต่อเฮ้ย ฟันนะวิโดนลุมสองนะครับตอนนี้ จะรอดไหมเนี่ย ตรงนี้เอาพุ่งหาย รอเข้ามาแล้วใส่ skill ไปปั๊มโดนร้อยเรียบร้อย โอ้โหเว้ย โดนกระโดดพุ่งเข้าหาตายเลย เลือดเหลือน้อยเกิน
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
มารับว่าจังหวะนี้เข้าแล้วครับใส่ ulti เข้าไป ulti ก็เรียบร้อย
เป็นเพียงความฝันเสร็จฉันละ
ระเบิดปุ้มใส่ skill ปังปังปังตายเรียบร้อยครับหม้อทอดเรียบร้อยครับ กลายเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันทันที โอ้โหจังหวะนี้ เข้าแรกครับ นี่ผมขณะ เข้าไปในป้อมมันเนี่ยยังได้เปรียบเลย ยังมีลูกน้องคอยคุมกลาหัวอยู่
Your team has destroyed a tower. Bloodbath. Double kill.
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมาทำให้ รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
Your team has destroyed a tower.
ฮ่า
Legendary!
ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ บุกทะลวง ฮ่า
Your team has destroyed a tower.
ข้างหน้าเห็นเพื่อนสู้กันอยู่ครับตอนนี้ผมได้เข้าแจมและใส่อติเข้าไปแล้วเรียบร้อยตายทันทีครับผม
Legendary! An enemy has been defeated.
โอ้โหจังหวะนี้
Onslaught.
เข้าไปแจมด้วยคนครับ ตอนนี้ยกทีมเข้า บุกเข้าศัตรูแล้วครับ มาครับป้อมฐานป้อมแตกไปหนึ่งอันนะครับ
Team has destroyed a tower.
จังหวะนี้เป็นไงป้อมแตกเงินแล้ว มีทั้งทีมบุกเข้าครับ บุกเข้าป้อมใหญ่แล้วครับฟันเข้าไปโจมตีเข้าไปโจมตีไป
กำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ตอนนี้เลือดเหลือประมาณห้าพันกว่าๆครับ สี่พันแล้ว สามพันแล้วครับผมจังหวะนี้ครับ โอ้โหฝั่งศัตรูก็ ดิ้นรนรีบร้อนมาครับจะ ปกป้องฐานตัวเองครับแต่ จะปกป้องได้ไหม ปกป้องได้หรือเปล่า โอ้โหมาได้ทันเวลาดีครับ ผมต้องเข้าอันติก่อนเพื่อเพื่อ ไม่ให้เลือดตัวเองเสียหายนะครับ ตัวนี้ข้างหลังศัตรูตามผมมาครับ โอ้โหผมนี่ต้องบัฟออกมาก่อนแล้วก็โจมตีเข้าไปครับใส่ skill ไป แต่เดี๋ยวนะ สามคน โอ้โหจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันคิดว่าผมจะไปข้างหน้ามันไปดักรอเลย ผมก็หนีครับรออะไรนะ ใครอยู่มาทั้งทีมมันนี่โอ้โหโอ้โหไม่น่ารอดว่ะ แล้วเพื่อนมาช่วยครับเพื่อนมาช่วย ผมจะรอดไหมรอดไหม โอ้โหรอดอย่างไม่น่าเชื่อครับโดนลุมขนาดนี้ โอ้โห ขออนุญาตกลับฐานครับไปฟื้นฟูเลือดให้ตัวเองก่อนครับผม
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
แล้วค่อยว่ากันใหม่นะครับ
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
Ultimate! An enemy has been defeated.
มาผมตอนนี้ผมได้เลือดที่ค่อนข้างเกือบเต็มครับถือว่าเยอะเลยทีเดียว ผมทำการบุกครั้งที่สองครับ บุกเข้าไปถอนครับโอ้โหจังหวะนี้ไม่มีใครบุกไป ผมจะเสียเลือดตายก่อนเนาะ เพื่อนเข้าไปครับจังหวะนี้โอ้โหป้อมแตกเรียบร้อยครับ นี่ครับเป็นการบุกครั้งที่สองแล้วก็สำเร็จเรียบร้อยครับ Victory เรียบร้อยชนะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ดูคลิปผมกันเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจผมนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับสวัสดีครับ